สาวอ้อมพิยดาสอนลูกได้ดีมากๆ ให้ลูกสาวอย่างน้องนาวานำเงินที่หยอดกระปุกออมสินนานกว่าหนึ่งปีมาเข้าบัญชีฝากธนาคารค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่มากด้วยความสามารถจริงๆค่ะสำหรับสาวอ้อมพิยดา เป็นนักแสดงและพิธีกรชาวไทย เป็นบุตรสาวคนที่สองของนักแสดงและผู้กำกับพิสารอัครเสรณี กับสุดารักษ์อัครเสรณีค่ะ เข้าสู่วงการด้วยการแสดงมีผลงานที่สร้างชื่อเสียงอย่างมากมายค่ะ อย่างละครเรื่องทอฝันกับมาวินในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เอง เธอนั้นตอนนี้ปัจจุบันมีแก้วตาดวงใจหนึ่งคนแล้วล่ะค่ะ นั่นก็คือน้องนาวานั่นเองค่ะ ล่าสุดต้องบอกว่าสาวอ้อมสอนลูกได้ดีมากๆจริงๆค่ะ เมื่อเธอนั้นให้ลูกสาวอย่างน้องนาวานำเงินที่หยอดกระปุกออมสินนานกว่าหนึ่งปีมาออมใส่บัญชีฝากธนาคารโดยเธอได้ระบุข้อความเอาไว้ค่ะว่า เก็บสตางค์ใส่กระปุกมาอีกหนึ่งปี ถึงเวลาที่กระปุกเต็มเอาเงินมาฝากเข้าธนาคาร ฝึกอดออมทีละเล็กทีละน้อยนะลูก ลูกรักของแม่จ๋า ทางทีมงานก็ต้องขอชื่นชมถึงวิธีการเลี้ยงลูกจริงๆค่ะ